ค่ะสัปดาห์ที่ผ่านมานะคะเราก็ได้กระจายกำลังเนี่ยออกไปบุกตามกองถ่ายเบื้องหลังกันตามละครมีมาเยอะแยะมากมายแล้วนะคะ
ค่ะทั้งไปแอบย่องแอบดูนะคะ โอ้โห ต้องบอกว่ายากลำบากจริงๆ ค่ะ กว่าจะเอาภาพออกมาให้ได้ดูกันได้นะคะ ดังนั้นไม่รอช้าดีกว่า ไปดูกันเลยค่ะ
ในวันถ่ายละครคุณหนูฉันทนาคิวสุดท้ายดูเหมือนทุกคนจะร่าเริงสบายใจยิ่งนักโดยเฉพาะหนุ่มต่ายที่ต้องเข้าฉากเต้นเมียงูมัดใจสาวโดนัทค่ะ <laughs> ช่างกล้าทำจริงๆพ่อพระเอกส่วนนางเอกอย่างสาวโดนัททีก็ชอบถ่ายรูปเป็นชีวิตจิตใจเหลือเกินให้มีอากองถ่ายเนี่ยตามแชะรูปให้ตลอด
ก็ถ่ายแบบเป็น PR ที่ถ่ายรูปเราแบบว่า ตลอดเวลา
ว่าแล้วสาวโดนัทก็เลยขอแปลงร่างขันอาสาถ่ายรูปให้เพื่อนๆในกองถ่ายเป็นที่ระทึกที่ระลึกกันละค่ะ
อ๋อเห็นกันด้วยใช่ไหม เดี๋ยวอุ้มถอยไปนะ เอาของพี่ดูก็ไปด้วยนะแม่
ค่ะพิธานี่กินค่ะเหลือร้ายจริงๆค่ะแต่ก็เป็นช่างภาพจำเป็นได้แป๊บเดียวนะคะทีก็หันมาเป็นนางแบบหน้ากองเหมือนเดิมไปแล้วล่ะค่ะ ค่ะสาวโดนัทกับน้องไอลูกสาวนครเนี่ยเหลือร้ายเชียวละค่ะแจนว่าวันหลังเนี่ยก็หาหนุ่มๆมาเป็นช่างภาพส่วนตัวสิคะรับรองรูปนี้แค่สาวโดนัทจ๋า